ชนะสูตรชนะซีดสวัสดีครับผมเป็นหมอครับผมอยาก
ไม่คุยเขาไม่มีประโยชน์ไม่ต้องคุยกับเขาไม่มีประโยชน์หรอกไม่ต้องถามเขาไม่มีประโยชน์
แล้วผมเป็นหมอชันสูตรผมอยู่ในโรงพยาบาล
ไปไหน
พยาบาลนี่แหละ
เฮ้ยเอ็งพูดอย่างนี้เอ็งหมายถึง
ผมเป็นชันสูตรผมอยู่นี่นะครับมีอะไรรับใช้ครับผม
นี่ครับ
เอาM100 2 ขวด
ไม่มีครับ
โอ้ยา
ต้องการอะไรไหมครับคุณลูกค้าผมไม่ได้ชันสูตรครับ
เต้จำไม่ได้
พี่โอ๊ตวิ่งตามกู
อุ้ยพี่โอ๊ตอย่าทำอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าศพเอิญตายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมไปชันสูตรให้นะครับยินดีให้บริการครับผม
เต้กูเป็นลีออนนะ
ได้ครับ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหมือสังหารกับมืออาชีพกูไม่เล่นเป็ดเลยวันนี้สำหรับผมเอโนนาวะโคตวยเฮ้โคนั้น
เป็นอะไร
ไม่ตามเมื่อกี้
ไอวา
ที่เลือกไง
วะกูเป็นคิบุสุจิ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวกูบอกให้เจออะไรเจอศพไม่ใช่ดิมันต้องตรวจสอบเลยนี่หว่า
ริวอ่ะ
โอ้อยู่กันเยอะอยู่
มีเรียบร้อยมีนกแม่ง
นกไม่ได้มันแล้วนกไม่ได้มันแล้วฮัชิว
นกพิราบมันแล้ว
เดี๋ยวกูไป report อีกสักพักนึง
นกพิราบเป่านัว
อ้าว
ไอ้บอม
มีใครเป็นชันสูตรไหมนี่
เรียบร้อย
ไม่กูเพิ่งมาเจอ
เดี๋ยวนะ
จริง
ตอนนั้นมีศพเดียวใช่ไหม
มีศพเดียวแล้วมีคนเดียวที่ยืนอยู่
เดี๋ยว
โอเค
ตายได้ไง
แสดงว่า
ไม่รู้แหละ
เป็นคู่รัก
แต่ดีดีแต่ดีดีก่อนไหมดีดีอ่ะ
กูมีข้อมูล
มูลคือ
ว้าวไอ้เพชรเป็นคนดีหรือเปล่าเชื่อใจได้
กูเป็นคนดี
เลยปลา
กูถึงพยายาม stick กับเป็นกู
อ้าวเป็นคนระเบิด
เฮ้ยตายแล้วบอกกูยัง
กูว่าโดนระเบิด
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยกูทำภารกิจรัวๆบอกแค่นี้แหละ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะ
คืออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ
สงสัยใครไหมเต้
เราสงสัยเป็นชี่สงสัยเป็นชี่ที่สุดเลย
เฮ้ยขาใครวะเดี๋ยวอีเล้งจะมากินขา
เงินเขาสงสัยเป็นชี่
นะ
กล่อง
เป็นคุง
ได้เดี๋ยวเขาจัดการมันให้
ระเบิดเวลาอยู่ใครวะเนี่ยเงินเขาสงสัยเป็นชี่
ได้เดี๋ยวเขาจัดการมันให้
เฮ้ย
อย่าเพิ่ง report อย่าเพิ่ง report อย่าเพิ่ง report ไม่มันเป็นอำเภอเจนรอแม็กก่อนรอแม็กก่อน
คุณเห็นอะไรไหมคุณเห็นอะไรไหม
ผมเห็น
What the fuck
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมรอด รอด รอดไอ้พัดเป็นนกกระทงเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอธิบายหน่อย
เอิญ
เมื่อกี้เราได้ระเบิดอะ
และไอ้แม็กอยู่ไหนเนี่ยชันสูตรกูอยู่ไหนเนี่ย ชันสูตรกูได้เล่นไหมเนี่ยมันเนี่ยชันสูตรอยู่ไหนเดี๋ยวรอก่อน
รีนกก่อนนะ ไอ้แต่รีนกหน่อยเต้รีนกกดโหวตหน่อยไอ้เต้กดโหวตหน่อย
เมื่อไหร่ไอ้แม็กอ๋อไอ้แม็กตายกูรอชันสูตรมานานที่จะบอกว่าระเบิด
สองศพนั้นน่ะ
ไอเอิญกับเพชรอะเอิญไปในอำเภอเอิญถามเขาว่าสงสัยใคร
สงสัยใครไหมเต้
ก็เลยว่าสงสัยเพชรชี่สงสัยเพชรชี่ที่สุดเลยสงสัยเพชรชี่
แล้วก็เหนียวไกลไง
ซะเอิญก็เหนียวไกลได้เพชรมีระเบิดอยู่ในมือไงเอิญกลัวว่าเพชรตายได้ระเบิดคนเดียวไงเอิญเลยอยากตายด้วยเอิญก็เลยยิงเพชรเลยปุ๊บก็เลยตายคู่ทีนี้ ก็เลยรอชันสูตรเดี๋ยวมาชันสูตรศพ แต่ชันสูตรมันตาย ซึ่งกูจะบอกว่าพวกกูอยู่ด้านบนกันหมดแต่มีคนเดียวที่หายไปคือบอลลี่ครับ
ลี่แล้วเหรอ
ใช่ไหมพวกเราอยู่ด้านบนกันหมดถูกไหม
เชื่อใจพี่ ใช่ใช่
โอ้
แต่พัดโดนระเบิดตาย
แย่ป่ะ
รอดเลยครับ
ชีวิต
พลเอกครับพลเอกครับพลเอกนายพลครับท่านนายพล เราจะเดินตามท่านนายพลไปครับพลต้องการเก็บใครครับผม
ผมต้องการที่จะทราบความสามารถของพวกคุณ
ผมเป็นคนดังครับ
ดีมากพวกคนดัง
ผมหำใหญ่
มุย
ผมได้อาชีพใหม่
คุณได้เป็นอะไร
นักล่าปีศาจ
ผมอยากให้นายพลลองใช้ skill กับคนที่ขาหมูครับ
Oh hell no I'm out of here
ใช้ไม่ได้
นั่นไง
เต้ชั่วเอว
กูยังไม่ทำอะไรเลยกูอยู่นี่
อยู่กู
เราลังฟังท่านนายพลคำสั่งอยู่เลย เราสั่งท่านนายพลจะทำอะไรไม่ได้
ไม่ใครอยู่อะไรแบบนั้น
คนที่อยู่กับเปียวล่าสุดอะ คือมึงไม่เหรอผม
เมื่อกี้กิ๊บอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับผมอยู่กับผม
กูว่านะ อย่างที่เราใช้กูใช้ทฤษฎีนี้ได้เสมอ ไอ้เซอร์ไอแซคนิวตันบอกว่า สีเหลืองมันจะเป็นเสมอ
ประกาศที่อะไรของมึงวะ
เฮ้ยเต้
ครับผมท่านพลเอก
เดี๋ยวกูไปพิทักษ์โลกเอง
ทุกคนไม่เชื่อใจเราหรอก
หมดใหม่ระแวงไปหมดเลยเว้ย
เดี๋ยว
เอ้านายพล
ให้ ต้องนายพลต้องไปผจญภัย
ไปได้ครับ
ตีนเป็ดครับ
นะฮะ
มันต้องอยู่คนเดียวถ้าอยู่หลายคนเป็ดมันไม่กล้าจัดการ
เฮ้ยมันก็ต้องกล้าแหละ ไปนั่งไล่บริษัททำอะไรได้อ่านทันไหม
มันบอกว่าถ้าถูกกลืนกินหนึ่งครั้งก็ฆ่าได้เลยอ่ะ เราถูกกลืนกินแล้วเป็ดอยู่ไหนเป็ดฮัลโหล
เฮ้ยโอ้ยชิบหายแล้วใครเป็นใครวะเนี่ยเฮ้ยใครเป็นใคร
เต้เป็นเอเลี่ยน
ใครเป็นใครเนี่ยเฮ้ยใครเป็นใครวะเนี่ยกูเดินตามใครเนี่ยเปิดไมค์คุยดิ
นี่ผม
เฮ้ยพัดเดี๋ยวผมเฮ้ยไปเก็บรูปไปเก็บรูป
ไอเต้ชั่ว
ใครขโมยรูปกูไป ใคร เนี่ยชื่อขึ้นแล้ว ไปกันเถอะเฮ้ย เพชร เพชร
อ๋ออีเดียว
นี่ตอนนั้นคือมันไม่เห็นใครเลยนี่หว่า
อ่ะพวกมึงฟังกูนะศพคาโคงอยู่ตรงนี้แต่ไอ้เพชรเดินเข้าประตูทางนู้นพวกมึงคิดว่าไงเพชรมีอะไรสั่งเสียไหม
ไม่มึงฟังกูมันโดน Esper หรือเปล่า
มันไม่มี Esper ไปกดเลยมันไม่มี Esper มันมีทางกบเกลื่อนได้มันไม่มีทางเดินลงมามันชัดเจนมากกูเห็นมึงโดนลงปุ๊บกูเดินหาศพเลยแล้วศพอยู่ด้านบนนะชัดเจน
ลาก่อน
เต้มึงเปิดให้เห็นสีเหรอ
ไม่นะ อุ้ยไอ้พัดไอ้กิ๊บเป็นปะวะเป็นนักเทศอะนักเทศ
ก็ไม่เห็นมีอะไร
นักเทศหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเห็นสีโหวตเว้ยบอกว่าไม่ก็สายลับอะเออมันจะเห็นว่าสีโหวตเว้ยกิ๊บมันถามว่าเราเปิดสีหรือเปล่าแล้วกูไม่ได้เปิดเว้ยมึงเห็นสีไหมล่ะ
เทศ
น่าจะเป็นเป็ดอะไรสักอย่างหนึ่งที่เห็นสีได้อะดูแบบ
เป็นนักเทศหรือเปล่า
มีนักเทศมันก็สายลับอะ
แล้วนักเทศมันทำอะไร
เดี๋ยวกูไปพิทักษ์โลกเองนายพลต้องไปผจญภัย
เอาใครฆ่าคนเอกแม็กกู
ใครทำพลเอกกูวะเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้เห็นกีฟอยู่ตรงกลางกับไอเปียวมาใช่หรอไอเปียวตัวขาว
ไม่ครับเขาอยู่ข้างบนค่ะ
ไม่ใช่เปียวไอแม็กไอ้กิฟฟี่ถาม
ไอแม็กเหรอ
กิฟฟี่เห็นคนโหวตเป็นสีใช่ไหมที่จริงเราเปิดนั่นแหละ
ใช่
โอเคโหวตกิฟเลย
อีเหี้ย
นักเทศก็สักอย่างหนึ่งอะที่มันเห็นสีกันโหวตได้อะ
อีเต้
ไอ้นี่เหลี่ยมเหลี่ยมเอฟพีโอเป็นอีกปะเนี่ย
พี่ว่าเป็นกระทุงอีกปะเนี่ย
เหี้ยหว่าเป็นโดโดนี่หา
เอ้ยผีหลอกผีหลอก
เด้ไอเด้
ว่าไงพัดมึงคนไหนเนี่ยมึงเดินอยู่คนไหนเนี่ยพัด
มี
มึงคนไหนเนี่ย
มีปากอยู่เนี่ย
อ๋อมึงมีจังหวะปากใช่ไหมอันนี้ใครเนี่ยใครต่อใครวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยน่ากลัวจังโอ้
เราละมาชุมนุมภูมิใจรักสมา
เอออะไรวะน่ะ
ฆ่าไหมเนี่ย
โอ้ชมรมนักคอสเพลย์ป่ะนี่มีบอลมีพัดมีพี่โอ๊ตแล้วว่าอ้าวอีกาอีกาอีการอดชีวิตเฮ้ยอีกาใครเป็นอีกาวะดีดีเป็นอีกา
What the fuck
What the fuck
ดีดีเป็นอีกาอู้
ต้องมีกูอยู่ไอ้สัตว์แม่งกูสวย
เดี๋ยวกิน3คนเลยเหรอ
เฮียน่ากลัวจัง
นักล่าปีศาจเสือกตาย
โอ้โห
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 เฮ้ยรอดทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไอ้พัดเนียนอยู่ไอ้พัดเนียนอยู่ไอ้พัดเนียนอยู่ไอ้พัด
ไอ้พบรอดไอ้พบรอดอยู่ไอ้พบรอด
สว
เออ โคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย
เฮียนักล่าอีกาไม่ยัง
เป็นไงกูนักสืบไหมเพื่อน
ทำไมต้องมีนักล่าปีศาจ
พลเอกไปกูนักสืบปะ
ทำดีพ่อหนุ่ม
อีกาน่ากลัวจังวะเขาเล่นไม่เป็นอ่ะ
โอ้
ไม่กว่าจะได้เป็นอีกา
โอ้แต่ปาดสามศพเลยนะ
ปีศาจ